พี่น้องทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้า มาฮอดไห้โอ๊ยตายลูกหลานคำแพงอีแม่ มาฮอดไห้ฮอดหน้าแหละพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันน่ะหมากข้าวโพดพี่น้อง มาเกลือเป็ดเกลือไก่วะหักได้หล่นก็หล่นแต่แท้มื้อแน่ใบไม้หล่นช่วงนี้เต็มเดินพี่น้องเอ้ยคันกวดเด้แล้วก็มะม่วงมะม่วงก็เป็นดอกพี่น้องต้นมะม่วงเป็นดอกหมากก็เต็มอยู่ทำสิกินสาวสุพิไปเอางัวออกลงไปเบิ่งหมากข้าวโพดเลยพี่น้องจ้าสภาพพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งหมากข้าวโพดเบิ่งความสวยความงามของข้าวโพดกับถั่วดินจ้าพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิดกหรือบ่ดกปีนี้นะน้องตะวันน้อยเกลือใกล้แล้วตะวันเบิ่งปลาบ่ลูกเบิ่งปลายุงหยองยุงหยองอย่าพาพี่พี่พี่น้ำปลาพี่เอาไหม
สบายดีป้าลุงสบาย สบายดี
สบายดีไหม
สบายดีป้าลุงสบายหรอวะ
มาพากัน
มานาเด้อวันนี้นะ
พากันมาเบิ่งงัวงัวมันงัว
หัวกับยุงหยองมาเด้อ
งัวไม่ใหญ่ออกลูกใหม่พี่น้องงัวไม่ใหญ่แก้วออกลูกตัวยังก็ไม่ตัวเทิกออกลูกน้อยบักยังจะใส่สื่อยัง
ใหญ่แล้วบักยังก็บักพูดคำหัว
บักคูณคำมันก็คือกันกับงัวเฮาเลยหางงัวเฮาอัน
มันออกมือพูดมือคำแล้ว
มันออกใส่กันกับบุญสมโพธิบุญสมโพธิอัน
ไว้ให้เราเลี้ยงมันงามเด้เราเลี้ยงเป็นแต่
โอ้ยเอามาโฮดในดอกไม้เฮาเนี่ยสิตายบ่แหละ
เป็นลำ เราเลี้ยงเป็นลำโห
พากันมานั่งเบิ่งป่าเมื่อนั้นลงไปกวดเมื่อนี้โฮกอีกเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ยเนี่ยนะ
นี่นี่เอาใส่
อยู่ใกล้น้ำนะบ่โหดมัน
โฮดโฮดกูมือหั่นแหละหากับบ่ได้โฮดวางนี่แหละวางบุญนี่แหละไผสิได้ออกมาโฮดมัน
คูณคำบักคูณเงินน้ำนี้ไหมเอานี้นี่ไหม
ปะลงไปลัดเอางัวแน่ไปเลยแม่ว่าแล้วลุงบอกว่าลัดเอางัวนี่เด้อไปก่อนไปพี่น้องสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งข้าวโพดแต่ว่าย่างตามคนป้ามาเอาย่างดีๆเอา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 ถือไม้น้ำยันงัวตามมาไอเตี้ยมาขึ้นหลักลงมาสวนโหลดนะ ถ้ามันแก่ก็สิลักเอาเลยบ่ย่างมาตามมาไว้มันไปยังมันคือย่างห้วนอยู่เอาตะวันบ่ได้ออกมาหลายมื้อเลยเหรอไปเล่นนี่ไว้เล่นไปหาลุงมันผู้เล่นยันง่วนเล่นนี่ไว้ยันง่วนนะเออโหบแล้วท้องนะเมื่อนี้ง่วนไม่ใหญ่ออกเมื่อเมื่อวานนี่บอกง่วนไม่ใหญ่ออกเมื่อบุญสมโพธิเมื่อซื้อนั่นเนาะต่อไปกับงัวเฮาบาดนี้เหลือสองโตงัวสาวสุนีก็ได้งัวบ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ยถือกระถือแท้ๆปะผู้ไปหาลุงมันผู้ไปไว้แม่นยังเนาะอันนั้นมันได้ห่าวล้มพร้อมโตบักใหญ่บักเตกะบ่ฮอดฮอดหมื่นอู้ยเลี้ยงงัวก็ได้เอาย่างไว้ทอนจะไปเห็นหน้าเห็นหนวดจะสิเมื่อพระบ้านนาบ่พู
เนาะ
บ่
บ่
ทันเมื่อมามาเบิ่งมันเป็นหยังงัวเจ้าน่ะ
มันคนเขา
ฮะ
เขา
ขนเขาบ่น่ะนะมันคัน
ยับไปตะวันยับใจงัวลูก
ปะปะลูกปะงัวมันซนปะ
ไปตะวันเอาไปไปขึ้น
เฮ็ด นี่ได้หญ้าเฮาน่ะตะวันต้นหญ้าเฮาก็ได้ซ้ำนี้ <laughs> อึดก็อึดแต่แท้หญ้านั้นหญ้านั่นแหละอึดไปเบิ่งดูมันเป็นหมากอยู่หมากกระโพดเฮานี่นะ
เจ้าคนละ
เป็นตาตะวันสิได้จี้อยู่บ่เจ้ายังมาให้ลงมาเลาะเบิ่งพักก่อนพี่น้องบ่เตี้ยเพิ่นท่านในเมืองไปเลาะเบิ่งดูตามมาหุงข้าวปุ้นแห้งมาแต่ไส
ตำแล้วได้แล้ว เวียงจันทน์พู้นแหล้ว
มาตำอยู่บ้าน
เออก็ท่านงานทุ่งกันเอาคลิปอีก
เที่ยงน่ะโหคกแล้วก็มีมะม่วงพร้อมเฮาเก็บมาแล้วมะม่วงนะมะม่วงก็สิเฮ็ดแจ่วกินแซ่บๆไปพี่น้องสิพาพี่น้องเลาะเบิ่ง
เพิ่งไม่แม่ของเจ้านะ
เป็นหวัดเป็นไอเฮาเสียงเฮาคือแหบแท้บันฮะบ่เฮาฮู้แล้วว่าเป็นหยังอยากเสียงแหบซุเฮาบ่ได้นอน <laughs> เนาะเฮาบ่ได้นอนเดี๋ยวบ่คืนสอดแจ้งก็เลยเสียงแหบ
นอนแล้วเฮาลักหนีป้าเพิ่นพี่น้องไว้ใกล้แจ้งลักหนี
สัวก็สัว
ส่วน
เฮาน่ะบ่ได้นอนเลยเบิดคืนสอดแจ้งแล้วกลางเว้นน่ะเบิดมื้อ
ใกล้แจ้งพอดีลักหนีป้าเพิ่นพี่น้องมื้อนั้น
ตอนบ่ายเฮา ขึ้นมาแต่วัดแล้วเฮาก็ไปซักเครื่องซักของบ่ได้นอนเลยว่านี่เสียงก็เลยบ่ได้มากลับมาเสียงเสียงแหบ
ไปนอนเลย ของ บ่เคยอยู่แจ้งเนาะ
<laughs> แม่งามมะลิแม่ของเจ้า
ของเราบ่นี่
อืม
เจ้าให้
พากันปลูกน้ำกันนั่นแหละแล้วก็แบ่งกันบัดนี้
แม่งเงิน
แบ่งกันขวด
ใช่
ในก็ซื้อไผซื้อมันหักพุย
เอองามของเราเนาะมุม
พุยเอาน้ำกัน
นี่แหละ
โอ้ย
อืม
บางเลยงาม
ตอนนี้เพ่ของเฮา
เออ
นี่ไอ้บางเงี้ยงามนี่
คุณเนาะ
อืม
อันนี้ของสาวสุปนีนะคะ แบ่งกันแล้ว
ของแม่ยังบ่ได้งามเท่าของลูก
พันก็ซื้อไผซื้อมันเฮาซื้อคนละเจ้าดิ
เอาไว้ลายได้กินกัน
โอ้ยของไอ้บางนี่นะ
ของไผแน่เจ้า
อันนี้ของเฮาแต่ขึ้นมานี่ข้าวโพดกับของเฮา
เป็นอยู่บางเลยน่ะเห็นติ่งเลยว่าจะเป็นหัวหรือบ่เป็นนะบ่จัก
ตัวนี้ขึ้นมานี่อีแม่จะเบิ่งดู
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่
สี่สี่คุยนะ หาคุยบ้างสี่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 
ใช้เบิ่งก่อน
ยืมเอา
แม่มีได้แม่ติ่งมันน่ะ
โยกเอา โอ้ยโยก
ถามมันน่ะนี่เนาะบาง
เออเขาเฮาสิเขาเมื่อน้ำลัง
มันลงอยู่ได้ติ่งน่ะ
มีแล้วเมื่อหาน
ได้ติ่งมันน่ะพี่น้อง ได้ติ่งมัน
ยัง
อีได้ติ่งมัน
สีปุ๋ยอันอันเอาน้ำก็ได้ เจ้าสีโลดตัวมันเรือน่ะ เขาจะสีปุ๋ยฮอร์โมนเนาะ เดียวกันเลยสีปุ๋ยฮอร์โมนเลย มาลงหัวลงหาง
แพงแท้ๆที่ได้เบิ่งดู มันก็เป็นอยู่ดอกหักบ่หลายปานใด
กายย่ำอันนั้นแล้ว
ฮะ
งามกาย
หรือว่าเฮาบ่ได้มาเบิ่งบ่ตอนนั้นนะ ซุมเจ้าเบิ่งมันก็มีอยู่บ่ดอกนะ
ดอกตั้งแล้วดอกพาง
เบิ่งนี่เขาเจ้าว่าว่า
กายย่ำดอกพางแล้ว
เขาเจ้าว่าว่าคะแนนมันมีติ่งนะมันสิอันนี้
กายย่ำดอกพางแล้วมันจะไม่เห็นหัวแล้ว
เบิ่งติ่งมันคันมีติ่งแล้วมันสิดกบัดพวกเขาเจ้าก้น
ยังอยู่เวลาเดือนกว่าๆได้นี่นะ ก็ไล่ใส่กลางเมษาเนี่ยก็ได้ควัด
เด้มันก็เป็นทรง
ดิน กลางเดือนเมษาเขาก็เริ่มใหญ่แล้ว
โอ้ยนะโทรศัพท์สามเครื่องสี่เครื่อง ของบ่าวตะวันของเขา ที่แล้วในโถงของเขานี่แม่นเบิดสามเครื่องสี่เครื่อง กระเป๋าโทรศัพท์ อาจจะแต่ของกันชาวไทย
บ่ได้ไปสมัครร้องเพลงบุญทันทีนบ่ อาจารย์สุบัน โอ้ เราสมัครพอแห้ง
นางไม้บ่ได้ไปติคือบ่อยนางไม้ไปแน่
พ่อใหญ่ไปแล้วเราสมัครเรียบร้อยนัมเบอร์ที่เท่าไรบุเห็น
บ่คันน้องไม้
เห็นแล้ว
คันน้องไม้ไปนี่ น้องไม้สิได้ที่หนึ่ง
ท้าว ท้าวจูอายุเท่าไรก็ จักปีอายุพ่อใหญ่
ข้าวจูเว้ากับบาป คือบอกว่าว่าเขาเขาใหญ่จู
ท้าวแล้วเนาะผู้ชาย เรียบร้อยแล้วไปสมัครพอแห้งผลงานเพลง
ล่ำตังไว้บ่
อ่าชาวครัวเซ
ป้าโธ่
เอ อ เออเราหักเสียเราลองม่วนได้เพลงชาวครัวเซนะ
พ่อใหญ่อะได้ โอ้พ่อใหญ่ พ่อน้องไม้ไปสมัครร้องเพลงพี่น้อง
เพิ่นบ่
ว่า
เพิ่นบ่เอิ้นนักฮ้องอันไปร้องขันเวลาบ่เนาะ
เฮาก็สิไปสมัครบ่เนาะ
ไปได้แหมเขายังเปิด
<laughs> ไปสมัครไปเป็นสมัครงานไปเป็นนักร้องประกวดอยู่ที่บ้านเรือนหินพี่น้องเดี๋ยวนี้เขากำลัง ไปลงสื่อสมัครเดี๋ยวนี้นะพ่อเฒ่าเบาเตี้ยก็ไป บ่ได้ชวนน้องไม้
คืนทำอิฐน่ะมีหมอลำเนาะ เราต้องไปแต่คืนทำอิฐจนฮอดคืนสุดท้าย ไปเบิ่งเด้อแล้วบ่ได้ไปเสียเงินเด้อบัด
อุ้ย เอาเราไม่อยากไปเลยไปมีแต่เบิดเงิน แล้วฮะก็แล้วบุญ พี่น้องปองไปสิเว้าพื้นบุญให้ฟัง ป๊าดเกิดมาจักปีแล้วสามสิบกว่าปีฮะก็สิเคยเห็นบุญใหญ่พี่น้อง บุญบ้านชาวสุปนีน่ะเป็นบุญขอดซิม บุญฝังลูกนิมิต แล้วก็บุญสมโภชพระ เนี่ยพ่อจันเจ้าว่าคนเท่าใดไอ้วัน เจ้าว่าคนเท่าใดวัน ป้าดบ่าวสุวรรณเพิ่นว่าหาหกร้อย คนพันปลาย ในงานน่ะ บัดนี้เนี่ยพ่อนะเจ้าว่าเท่าใด เนี่ยพ่อร้อยร้อยกว่าบ่เนี่ยพ่อร้อยกว่าองค์
ร้อยสาว
เนี่ยพ่อร้อยซาว โอ้ยพี่น้องเอ้ยผ้าขาวผ้าน้ำ มองอยู่มองเศร้ามองพักเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อร้อยกว่าองค์พี่น้องขนาดว่าตื่นเช้ามาเพิ่นเมื่อน่ะเหลืออยู่ห้าสิบสี่หรือห้าสิบห้าพ่อสมอใส่บาทนะ
สิบห้าบาทห้าสิบห้าบาท
เหลือห้าสิบห้าบาทไอ้วันเพื่อเลขหนู ซื้อเลข เหลือห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าองค์
เหลือห้าสิบห้าองค์
ใส่บาทข้าวทิพหนึ่งบ่พอพวก
ร้อยร้อยร้อยฝ่า
แม่นหยังลุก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 
เพราะว่าอันซิมเฮาใหญ่เด้ เฮาเฮ็ดบุญขอดซิมพี่น้องแล้วก็เนี่ยพ่อคันบ่หลายก็สิบ่บ่บ่หุ่มเนาะปานนั้นยังสามเทื่อบ่เพราะว่าเป็นเป็นเป็นซิมสองชั้นได้ จังว่าบ่แล้วจักเทื่อน่ะ เพิ่นก็ย่างตามมันสิเป็นผนักอะเด้ ก็ย่างจนสุดเบิดตามทั้งทั้งในทั้งทั้งนอก กลางคืนน่ะก็เบิดคืนพากันเอาไม้ไปแหย่ ไปยายไม้ยายไม้เก็บไม้ ส่งกาแฟกระเป๋าเตี้ยอยู่เบิดคืน
ก็เที่ยขายกาแฟจนเหงานอน
พี่น้องก็จะเสียงแหบ กระเพาะเจ้าเจ้าจิ้วน่ะเมื่อจังโมงก่อยเตี้ย
<coughs> ลักเมื่อแต่เที่ยงคืน
เจ้าจิ้วนะ
เออ
เห็นแต่ว่าตีสอง
มาคำบางก็ไปลักนอนพี่น้องเอ้ย
เที่ยงคืนจะบอกคือว่าตีหนึ่งตีสอง
นอนไสไปเผาไห้นำเขาเจ้า
ทั้งเบิ่งว่าเฮาขวัดมันสิมี
เผาไห้จุดเทียน
เจ้าจิ้วน่ะตีสองเมื่อนั่น
ให้แบบบ่เอาติ่งลงเนาะบ่มีซับหัวน่ะตัวตัวน้ำถังน่ะมีแต่ติ่งน้อยๆเดียว
นอนกลัว
จะไปลักขวดเลย
บ่ควานมันอันน้ำเจาะเอานั่นเลยทั้งนั้น
อ๋อ มันมีบ่ขวดมันได้
เดือนหน้าจะขวดเบิ่งเอาขึ้นมาชุ่มในบ้านพี่น้องเออมันหากระใส่เตียง
มันทันละเป็นหมากนะแม่มันหักกระใส่ติ่งได้แม่ ตะวันออกมาโลกหักกระแทงติ่งยังบ่ทันละเป็นหมากอีกสอง
มันยังเกือบสองเดือนพูน
ออกมาลูก
เดือน
มาเด้อมาเด้อ
มาก็เอาติ่งลง
มีแต่เอาอาหารเสริมเข้าไปให้มันนั่นแหละคะแนนอยากสีดยังกะสีดเข้าไป อยากลกหญ้าร้านข่อยบ่แน่
ซื้อเอ็มร้อยมาสีดซื้อนม
มันบ่แม่นยา ให้มันเออเอ็มร้อยน้องให้มันจับน่ะนะแม่
ซื้อน้ำกระท่อมมาสีด
เออแป้งนัว
เด็กนัวเอ็มร้อย
เด้อครับ
บ่
นม
บ่อันแป้งนัวเอ็มร้อยบ่แม่นใส่อันนี้อิหยังก็เสหะบ่เอามามั่วๆเด้กะปิเสหะ
ปูนี่มากินกับส้มตำ หืม
ตำเมี่ยงครับ
หยัง
เอาหยัง
หมูน้อย
โอ้เห็นแต่หูมันบ่กล้าขุดดอกเลิก
อีแม่ลองเบิ่งเถอะ
เลิกแล้ว คุณแม่มาใส่ตำหู
มากระโพดนี่จังหวัดกลางเดือนบ่จักเนาะบ่เดือนนี้แหละอีกกลางเดือนรู้ฮอดดอกเนาะ อีกประมาณยี่สิบมื้อจังหวัดได้ต้มบ่จัก
โอ้ย เฮ้ยตื้นลูกแต่ว่า
ทางไหนนะสาวจิวพี่น้อง เออคุณบ่ได้นะ
นี่แหละนี่เอ้น่าจะจิว
วันนั้นบอกอันมันมีรถจอดอยู่
แม่นแหละรถสีขาวจอด
น้อยคักไอ้บันเอ้ย
ใกล้กันเพิ่นอยู่หน้าเนาะเดี๋ยวนี้
ตาจิ้วน่ะเจ้าว่าอยู่บ้านแล้วอยู่นานี่แหละ
แต่นี่เพิ่นมาอยู่หน้าแล้วเนาะอยู่ประจำแรง
เออตื้นๆหนึ่งใดไอ้บ้าน
เออ
ถึงเลย
โอ้ยตะทะเลบนี่
เออพอดีนะ
เอาก็ซ้ำนี่ละว่าตัน
เอา
เออทำนี้
ต่ำ
เออ
สัก
ต่ำใส่ต่ำ
แล้วก็สิใส่อันใหญ่
เฮาสิไปกินตำซุ่มอยู่บ้านพี่น้องเขามากินอยู่บ้านเก็บผักเก็บหญ้า
แม่น
คนต้องยางก็ออกมา
มา
กูดู
ได้สองตัวแล้วฮะ
กูนี่
จำซุ่มแล้วเฮาก็สิมาอันอาบน้ำคลองพี่น้องให้ ซุ่มมันสาวใส่ชุดว่ายน้ำอาบ
เอิ้นน้องดาวตี้เจ้าโทรหาน้องดาวตี้
เออเออ
ใส่ชุดว่ายน้ำก็อาบในคลองเห็นไหม
นี่นะคลองนี่น้ำน้ำคลอง
โอ้ยเฮา
เออนั่นแหละในคลองเขาบ่ได้ลงนะ
มาเนี่ย คักกระโดด
แน่
เออ
เอาลงน้องเฮาอาบได้ได้หน่อยหนึ่ง
โอ้จะอึดไปแล้ว มา
มาพี่บ้ามันกระโพดเฮาปะ เอามาเสียมน่ะสะออนแต่แท้ เป็นแต่แท้ไปเบิ่ง
ก็ได้สิไปจากปลูกว่าเราก็โพดกันเป็น
หากมันเป็นคู่พักมันกระโพดกระโพดหวานใด
ทางผลเอานอนออกก็ยังเป็นได้
พันหวาน
ดึงนอนออก
เอาคือเฮ็ดนั่นเลย เพื่อเอาออก
เอามันก็ปิวไปเนาะ ผสมพันธุ์มัน
อยู่กับยามันก็อยู่ของกู
เขาเจ้าให้
โอ้ยเอา มันดู
หาแม่เธอดู
มาหรือว่า
เบิดก่อน สิร้องเพลงได้อยู่บ่มื้ออื่นนี่เนาะ มื้ออื่นมีงานวันใหม่ เจ้านั่นแหละเฮาน่ะมีเฮา มีงานยามมื้อแลงมื้ออื่นเจ็บคอแล้ว
น้องไม้ไป
มา
น้องไม้
น้องไม้ไปไส
เจ้า
อืม อืมไผวงหยังล่ะ
อยู่ลูกของแม่
อ๋อเออ
อืม อืมแม่นละ
หาหมองไทย
ไม่จะออกงาน
ใช่ไหม นี่แล้วก็
ไทยให้แน่
ซะ
เป็นหมากแหละพี่น้อง
งานดองอะไร
มาตะวันมาจับแขนกัน นี่อะไร ป้าเอ้าคนน้อยพัดแล่นผ่า พี่น้องป้องปาย ข้าวโพดสาวสุปนีกำลังใส่หมาก ว้าวว่าสิบ่ได้กินได้กินได้พี่น้องเป็นหมากคู่ต้นเด้อจ้า เป็นหมากเป็นหมากเบิดแล้วกำลังใส่หมากพี่น้อง เด้ กำลังใส่หมากเลยให้แม่ถ่ายยามแรงสิงามพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องสาวสุปนีก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจน้องสาวหลาสุปนีเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ <laughs> ปั่นแหละ